บมจ.ประกันภัยไทยวิวัฒน์นะคะตอกย้ำแนวคิด Beyond Insurance นะคะเป็นมากกว่าประกันภัย จัดกิจกรรมไทยวิวัฒน์ Active Health Wellbeing Exclusive Battlefield นะคะภายใต้แคมเปญ Active Health Wellbeing โดยการมอบประสบการณ์สุดพิเศษปลายปีนะคะแทนคำขอบคุณสำหรับลูกค้าคนสำคัญ โดยได้ร่วมกับพาร์ทเนอร์ด้าน Entertainment นะคะกับ Eco Card Tag และเกมจาก Playerbox ร่วมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะอย่าง EV Girl เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ร่วมสนุกพร้อมมอบประสบการณ์ที่มากกว่าการประกันภัย ผ่านกิจกรรมและเกมต่างๆนะคะเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายณ Eco Card Tag นะคะจุฬา 28 ไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณเทพพันธ์อัศวัฒนากุลนะคะรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนำทัพผู้บริหารนะคะและพนักงานคอยต้อนรับลูกค้าคนสำคัญเข้าร่วมงานในกิจกรรมครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ขอเป็นตัวแทนของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญทุกๆคนนะครับมาร่วมกิจกรรมของเรานะครับวันนี้เรามีกิจกรรมให้กับลูกค้าประกันสุขภาพไทยวิวัฒน์ Active Health นะครับ
อืม
นอกจากเราจะดูแลลูกค้าคุ้มครองครบถ้วนแล้วทั้ง IPD OPD สูงสุดถึง 1 ล้านบาทนะครับเราก็อยากทุกคนดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้นะครับสุขภาพที่ดีโดยที่เรามอบนาฬิกา Smart Watch ให้ลูกค้าไปเลยทันทีนะครับเมื่อทำสุขภาพประกันสุขภาพกับเรา
โอ
นอกจากนั้นแล้วนะครับ
้
เมื่อออกกำลังกายตามเกณฑ์เนี่ยเบี้ยก็ลดทุกเดือนสูงสุดถึง 40%นะครับหรือออกกำลังกายไม่ไหวก็มาร่วมกิจกรรมจาก
อันนี้ชอบมาก
partner ของเราได้นะครับอย่างวันนี้เราก็เปิดตัว partner ใหม่ของเราในหมวดของ Entertainment นะครับกับ Eco Card แล้วก็มี partner มากมายเลยทั้งในหมวดของ Health สุขภาพของเรานะครับเรื่องของ Entertainment นะจะดูหนังหรือออกกิจกรรม Go Kart ของเราในวันนี้รวมไปถึงเรื่องของ
Travel
Travel ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คืออยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสุขไปพร้อมๆกันครับเราก็เชื่อว่าลูกค้าเรามีหลายไลฟ์สไตล์มากนะครับอย่าง
เน
พี่ตุ๊กของเราในวันนี้นะครับก็เป็นลูกค้าของเราเช่นเดียวกัน
อ่า อะไรคะ
มีครอบครัว
หนึ่งวัน100กิจกรรม
ร้อยกิจกรรม
เหมาะมาก
แล้วก็มองว่าอะไรก็ตามที่เขาให้ดูแลสุขภาพของเขาเอง หรือมีความสุขสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยก็ไปสู่สุขภาพที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับผมว่าไม่มีใครอยากที่ไปป่วยหาหมอถูกไหมครับ
อืมจริง
เราก็อยากมีกิจกรรมให้เขาได้ active แล้วก็ถ้าดูแลสุขภาพเราก็มี reward ให้เขาด้วยคือส่วนลดค่าเบี้ยทุกเดือนเลยไม่ต้องรอปีหน้าต่ออายุนะครับก็คือลดไปเลยสูงสุดถึง 40%ทำให้เขาเข้าถึงการประกันภัยได้ง่ายขึ้น
อืม
มีการป้องกันความเสี่ยงที่เพียงพอ แล้วก็มีสุขภาพมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะอันดับแรกเนี่ยอันนี้เขาจะจัดกิจกรรมสำหรับลูกค้าหรือว่า member หรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ที่ชอบคือ กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเราต้องออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงแต่การออกกำลังกายของเราเนี่ยก็สามารถที่จะลดค่าเบี้ยประกันได้ด้วยเหมือนเรามีแต่ได้กับได้ก็เลยรู้สึกดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น community อะไรเงี้ยมีการมา มีกิจกรรมร่วมกันเวลาที่มาพบปะเนี่ยเราก็จะได้เทคนิคได้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคนนั้นคนนี้เพราะว่ายังไงคนที่มารวมกันเนี่ยจะเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วอยากอยู่ยืนยาวแล้วอยู่แบบดีๆด้วย
ใช่
อยู่แบบดีๆไม่พอประหยัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือได้ลดค่าเบี้ยอันนี้ชอบมาก
ใช่
อืมอย่างคุณแม่เป็น
เพราะบ้านเราได้แน่นอน วันนี้ลูกก็ขอเพิ่มกิจกรรมการมาขับโกคาร์ทอีกก็
<laughs> หรือเล่นเกมก็ได้ด้วย
แต่ว่า เล่นเกมใช่แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่
ครับ
เขาสนุกอะเนาะสนุกไปด้วยแต่คุณแม่ก็ได้
อ่า ใช่
point ด้วยโอ้โห
อ่า
ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ครับลูกค้าก็ พึงพอใจมากยิ่งขึ้นนะครับเราดูจากอัตราการต่ออายุของลูกค้าก็อยู่กับเรา ยาวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาร่วมเหมือนที่คุณตุ๊กบอกเป็น community ขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
ก็มองว่าช่วย motivate ซึ่งกันและกันด้วย
ใช่ใช่ใช
ใช่และใน่แอปของเราจริงๆเราก็มีฟังก์ชันหลายอย่างมากครับเช่นสามารถ track ได้ด้วยว่าตอนนี้เราแข่งกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างใคร active มากกว่ากันแล้วนะมีก้าวเดินแตกต่างกันยังไงนะครับหรือว่า
อืม แต่เราต้องชนะนะคะ
ใช่
เราจะไม่ยอม
อ๋อ
<laughs> ครับ
เราต้องชนะค่ะ
เบี้ยสูงเราไอ้ก้าวเยอะเราจะได้ลดเบี้ย
เบียร์ลง
ก้าวเยอะออกกำลังกาย่เยอะนอกจากได้ลดเบี้ยแล้วได้ศักดิ์ศรีด้วยเราก็จะ
ใช
อ๋อเป็นหน้าเป็น
ชนะเขาค่ะ
ใช่
ตา
คุณทันนี่ก็แพ้ปิ่มๆอยู่นะคะ
เป็นสุขภาพที่ดีด้วย
อ๋อเหรอ
ก็ไม่ใช่ว่าชนะนะคะ
ผู้บริหารอ่ะ
นั่ง
แล้วก็
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเยอะไปหน่อย
สู้เต็มที่
อ๋อเหรอ
ก็ลุกขึ้นมาเดินนะคะ
<laughs> ครับ ดีครับเดี๋ยวจะมาร่วมกิจกรรมมากขึ้น แอปก็มีหลายอย่างเลยครับสามารถดูได้แบบ real time เลยว่าวันนี้เราสุขภาพเป็นยังไงบ้างออกกำลังกายถึงไหนแล้วเนี่ยครับแล้วก็สามารถร่วม
อืม
partner กับเราจริงๆง่ายๆเลยครับมาร่วมกิจกรรมปุ๊บก็สามารถสแกนได้ point ไปทันทีเลยนะครับแล้วเราก็สามารถ
อืม
track กับเพื่อนได้ด้วยว่าเอ้ยตอนนี้เรา ranking เท่าไหร่แล้วเทียบกับ คนที่มีเพศเดียวกันอายุเท่ากันเนี่ยเรา ranking เป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้เราดำรงสุขภาพที่ดีนะครับนอกจากนั้นแน่นอนเรื่องของประกันภัยก็ต้องครบถ้วนแน่นอนนะครับสามารถเช็คได้ว่ามีโรงพยาบาลตรงไหนบ้างนะครับใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยครับก็คือดูแลครบถ้วนในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะให้เขามีความสุขในการทำกิจกรรมของเราด้วยครับ
อ่า อืม ค่ะถ้าของตุ๊กอ่ะตุ๊กเป็นคนคือเป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญเรื่องประกันอยู่แล้ว ก็คือเราจะมี
อืม
mindset แบบนี้อยู่แล้วคือจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุสุขภาพหรือว่าอะไรเนี่ยจะต้องไม่กระทบชีวิตประจำวันจะต้องไม่กระทบสตางค์ในกระเป๋า
ครับ
เพราะบางคนเนี่ยพอเกิดเรื่องราวทีนึงเดี๋ยวนี้คืนนึงก็หนักเนอะเข้าโรงพยาบาลแบบวันหนึ่งคืนนึงค่าใช้จ่ายตอนนี้คือแบบมันไม่น้อยอ่ะส่วนใหญ่บางทีถ้าเกิดเข้าหนึ่งวันก็เป็นเงินก้อนละเพราะฉะนั้นถ้าเรามีประกันโดยเฉพาะ
อืม ครับ ใช่
Active Health เนี่ยรองรับเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกลัวเป็นอะไรจะมีเมื่อก่อนนะแม่สมัยก่อนสมมติอย่าออกไปเล่นน้ำฝน
ครับ อา
เดี๋ยวไม่สบายอย่าวิ่งเร็วเดี๋ยวหกล้ม
อืม
ก็คือจะกลัวมากแต่พวกนี้มันก็จะหยุดเหมือนกับว่าหยุดการเรียนรู้ของลูกไม่เป็นไรค่ะลูกออกกำลังกายไปเลยค่ะวิ่งไปเลยค่ะเรามีประกันอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าค่ะคือเรามีเหมือนมีคนโอบอุ้มดูแล
อืม ดีมาก ครับ
confirm อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนประกันเขาก็ ตุ๊กเรียกว่ามันทันสมัยขึ้นเนาะ
ครับ
คือมีผลตอบแทนหรือมีอะไรให้ลูกค้ามากขึ้น อย่างเช่นอะออกกำลังกายเยอะ โดยที่ไม่ได้ต้องดูเรื่องสุขภาพ คุณก็ได้ลดเบี้ยประกัน ก็คือทำตัวดีก็ต้องมีรางวัลให้
ใช่ครับก็ต่อจากพี่ตุ๊กเลยเรามองว่าคน
ค่ะ
active เนี่ยจริงๆแล้วมองว่าอยากให้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะไม่ต้องคือใช่ครับ
ไม่ต้องกังวล
เราก็เลยชื่อว่า Active Health เลยนะครับสำหรับคนที่ ใช้ชีวิตอย่าง active ทุกๆวันเนี่ยนะครับมาร่วมเป็นลูกค้าของเราได้นะครับเราก็มองว่าทุกๆคนปัจจุบันไม่ต้องเข้าถึงเบี้ยที่แพงมากสำหรับความคุ้มครองที่สูงๆแล้ว ถ้าคุณดูแลสุขภาพนะครับออกกำลังกายกับเราก็สามารถได้ส่วนลดค่าเบี้ยทุกเดือนถึง 40% ได้นะครับก็อยากชวนทุกคนนี่แหละครับมาลองสมัครประกันสุขภาพ Active Health กับเรานะครับง่ายๆเข้าไปที่เว็บไซต์ thaivivat.co.th ได้เลยนะครับแล้วก็ดูแผนที่เหมาะกับเรานะครับและทุกเดือนก็คือจะมีดีไซน์กิจกรรมและก็ product ที่ตอบโจทย์รายบุคคลเลยทันทีครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สมัครใช้ประกันสุขภาพ Active Health รวมถึงติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ และโปรโมชั่นดีๆจากไทยวิวัฒน์นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึงเว็บไซต์ได้เลยนะคะ